ตอนที่ 8 ลอบสังหารบรามา
Brahma Baba
บรามาบาบา
was a constant source
เป็นแหล่งของแรงบันดาลใจ
of inspiration and wisdom for his children.
และปัญญาให้ กับลูกๆของท่านเสมอ
Baba
บาบาเคย พูดว่า
used to say that children,
ลูกๆศาสนาคืออำนาจ
religion is might. One day,
วันหนึ่ง
our internal power,
พลังภายในของเรา
which is the power of silence,
ซึ่งก็คือพลังของความเงียบสงบ
will overcome the external power,
จะมีชัยชนะเหนือพลังภายนอก
the power of science.
ซึ่งก็คือพลังของวิทยาศาสตร์
And then we will rule the world
แล้ว เราก็จะปกครองโลก
in unlimited peace,
ในความสงบความสุข
happiness, and prosperity.
และความรุ่งเรืองมั่งคั่งที่ไม่มีขีด
That time is now very close.
จำกัด และตอนนี้ช่วงเวลานั้นก็ใกล้อย่างยิ่ง
Baba always remained in such intoxication
บาบาคงอยู่ในความซาบซึ้งเช่นนั้นอยู่เสมอ
and free from all worries.
และท่านปราศจากความวิตก กังวล ทั้งมวล
Being in the company of such an elevated authority,
เมื่อได้ อยู่ในความเป็นมิตรของผู้มีอำนาจที่ สูงส่งเช่นนั้น
the sweet children of Om Mandali
ลูกๆที่แสนหวานของ โอมมันดาลีก็เคยร้องเพลง
used to sing.
ว่า
सुख की आई घड़ी
โอ้เพื่อนของ ฉัน
जब से मैं
ในเมื่อฉัน
ओम मंडली गई।
ได้มายังฝั่งของ มหาสมุทรแห่งความสงบแล้ว
प्रभु से रीति जुटी सखीरी मेरे सुख की आई घड़ी।
สายลมเย็นๆ นั้นก็ได้พัดพาอยู่
मनवश करने मंत्र मिला मुझे
อย่างสม่ำเสมอเป็นสายลมของความสุข
लगी न एक घड़ी।
และความรัก
दिव्य दृष्टि मिली
โอ้เพื่อนของฉัน
मोहे क्षण में
ในเมื่อฉันได้มายังประตูของโอมมันดา
वैकुंठ आन खड़ी। मैंने कृष्ण से रास करी
ลี ฉัน จึงเฝ้าแต่เก็บ
सखीरी।
ความเป็นมิตร ของผู้เป็นที่รักเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือพระเจ้าอยู่กับฉันเสมอ ในเวลานี้ฉันได้มาซึ่งความมั่งคั่ง ฉันได้รู้ถึงมันตราลี้ลับที่จะควบคุมจิตใจของฉัน และณเวลานั้นฉันคือนาย ฉันมีดวงตาของการได้เห็นนิมิต และในวินาทีนั้นฉันก็ถูกส่งไปยังสวรรค์ โอ้ เพื่อนของฉัน ฉันได้ร่ายรำกับกฤษณะ ฉันมีความสุขกับโชคที่หาได้ยากยิ่งนี้ ความสุขสันต์ปลอมๆ ความโศกเศร้าเป็นทุกข์ปลอมๆ ได้จากฉันไปแล้วในเวลานี้ และมีเพียงความหวานชื่น และแม้กระทั่งสมดุลของจิตใจที่สงบสุขเท่านั้นที่หลงเหลืออยู่
सुख की आई घड़ी, हर्ष शोक की आग उफाणी, सुखपद
น้ำทิพย์ แห่งความรู้ได้ให้
समाधि चढ़ी।
ชีวิตใหม่กับฉัน
सुख की आई घड़ी,
ในเวลา นี้ใคร
मुझे लगी न एक घड़ी।
กันที่จะมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ได้สิ่งนั้น
सखीरी मेरे सुख की
โอ้เพื่อน ฉันนั้นได้ถูก
आई घड़ी।
ขายเข้าไป
ज्ञान अमृत बिन जिया
อยู่ในมือของพระเจ้าแล้ว ฉันเป็นของท่านเท่านั้น ทั้งร่างกายและจิตใจนี้เป็นของท่าน ไม่ใช่ของฉัน
घबराए, बिछड़ू न एक घड़ी।
โอ้ นับตั้งแต่ วันนั้น
मैं तो अब प्रभु के हाथ बिकाणी रे,
ที่ฉันได้เจอกับโอม มันดาลี ฉันได้ตายไปแล้วจากความ
तन मन सुध बिसरी।
สุขสันต์ของโลก
सुख की आई घड़ी,
นี้ และฉันได้ มีชีวิต
मैं तो जीते जी मरी,
อยู่อย่างที่ไม่เคยเป็น มาก่อน
जब से
และนั่นคือช่วงเวลาของความสุขของฉัน
ओम मंडली गई।
The anti-Om Mandali party
กลุ่มต่อต้านโอมมันดา ลี
have still not given up.
ก็ยังคงไม่เลิกรา ไม่ทิ้งความพยายาม
After experiencing all the defeats,
หลังจาก ที่เผชิญกับความพ่ายแพ้ทั้งมวล
they were now ready to make their final move.
ในตอนนี้พวก เขาพร้อม ที่จะทำการตัดสินใจครั้งสุดท้าย
Now, their plan was to assasinate Brahma Baba
และ ตอนนี้แผนการของพวกเขาก็คือ ลอบสังหารบรามาบาบา
and destroy the yagya completely.
และทำลายยักษ์ย่านี้ให้หมดสิ้น แต่ยังไงก็ตาม
However, the poor souls were not aware
ดวง วิญญาณที่น่าสงสารเหล่านั้นไม่ได้
that this was the imperishable
ตระหนัก เลยว่า นี่คือ
Rudra Yagya.
รูดรายักษ์ย่าที่ไม่มีวันถูกทำลายได้
The anti-party
กลุ่มต่อต้าน
traveled all the way to Kashmir to find an experienced assassin.
เดินทางไปยังแคชเมียร์ เพื่อจะไปตามหา มือสังหารที่มีประสบการณ์
Very well-known assassin from the Himalayas
มือ สังหารที่โด่งดังอย่างยิ่งจากหิมาลา
was chosen to attack Brahma Baba.
ยาก็ถูก เลือกเพื่อที่จะลอบ สังหารบรามาบาบา
He was a Sikh bandit
เขานั้น เป็นโจรชาวซิก
who was very well known for his skills of assassination.
ผู้ที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่งกับทักษะของการลอบสังหารของเขา
The anti-party gave the bandit
กลุ่มต่อต้าน ได้ให้รูปภาพ
a picture of Brahma Baba
ของบรามาบาบากับโจรผู้นี้
and the house plan of Om Nivas.
และ แผนผังของบ้านของโอมนิวาสกับเขา
On usual days,
ในวันทั่วๆไป บาบา
Baba had assigned a guard
ก็จะมอบหมายให้ยาม
to always remain at the gates.
ให้เฝ้าที่ประตูอยู่เสมอ
On the main floor,
ในชั้น ล่าง
there used to be a sister who would sit around the door.
ก็จะมีซิส เตอร์ ผู้ที่จะนั่งอยู่หน้าประตู
And Brahma Baba
และบรามาบาบา
was never alone in his room.
ก็ไม่เคยอยู่ตามลำพังใน
There was always someone around to assist him with his work.
สำนักงานหรือในห้องของท่าน แต่มักจะมี ใครบางคน ที่จะช่วยท่านทำงานอยู่เสมอแต่อย่างไร
However,
ก็ตาม
on this particular day,
ในวันนั้น
one of the cars had a flat tire,
รถคันหนึ่งเกิดยาง
so the guard at the gates had to go help them out.
แบนขึ้นมา ดังนั้นประตูที่เฝ้ายามก็ต้องออกไปช่วยเขา
The sister on the main floor
ซิสเตอร์ที่เฝ้าประตูหน้า
got called in the kitchen for some work,
ก็ถูกเรียกให้ไปทำช่วย งานในห้อง
and the sister with Brahma Baba
ครัว และซิสเตอร์ที่เคยช่วยงานบรามาบาบาก็ไปรับประทานไปเอาอาหารเย็นมาให้บา
went to get dinner for Baba.
บา
It was on this night the assassin decided to strike his move.
มันเป็น ในคืนนั้นนั่นเอง ที่ นัก มือสังหารตัดสินใจที่จะ ทำงานของเขา
He crossed the gates by jumping through the fence.
เขาก ระโดดข้ามประตูเข้ามา กระโดดข้ามรั้วเข้ามาในบ้าน
He climbed up from the main floor straight to Baba's room.
เขาปีนขึ้นไปจากชั้นล่างตรงไปยังห้องของบาบา
When he entered Baba's room,
เมื่อเขา เข้าไปในห้องบาบา
Baba
บา บา
was sitting on his desk,
นั่ง อยู่ที่โต๊ะของท่าน
writing some beautiful points of knowledge into his diary.
กำลังเขียนประเด็นที่สวยงามของความรู้ในสมุดของท่าน
Baba looked up
บาบาเงย หน้าขึ้นมาแล้วก็
and saw a sword in the hand of this strange-looking man.
เห็นดาบที่ อยู่ในมือ ของผู้ชายที่หน้าตาแปลกประหลาดผู้นี้
Baba remained totally fearless.
แต่บาบาก็อยู่อย่างปราศจากความกลัวอย่างสมบูรณ์
He internally said,
ภายใน นั้นท่านพูดกับตนเองว่าหาก
if Shiv Baba wishes to continue using this poor,
ชิบบาบายังปรารถนาที่จะใช้
old body for his medium,
ร่างเก่าที่น่าสงสารนี้เพื่อเป็น สื่อกลางของ
he will have to come and protect this vehicle.
ท่าน ท่านก็จะต้องมาแล้วก็ปกป้องพาหนะนี้
It is his responsibility,
เป็นความรับผิดชอบ ของชิบบาบาไม่ใช่ของ
not mine.
ฉัน
With this thought in mind,
ด้วยความคิดนี้ในจิตใจของท่าน
Baba looked fearlessly
บาบานั้นก็มอง
in the eyes of the assassin.
เข้าไป ในดวงตาของมือสังหารอย่างปราศจากความกลัว แต่ยังไงก็ตาม
However, the assassin could not even see the face of Brahma Baba.
มือ สังหารคนนั้นกลับไม่สามารถเห็นแม้กระทั่ง ใบหน้าของบรามาบาบาได้อย่างชัดเจนด้วยซ้ำ
All he saw was a golden mist in the room.
ทั้งหมดที่เขาเห็น ก็คือละอองแสงสีทองอยู่ใน
He started to stumble around in this golden pure mist.
ห้อง เขาก็ เริ่มที่จะสะดุด ล้มลุกคลุกคลานไปทั่วในท่ามกลางลำแสงสีทองนั้น
He started to lose the sense of his body.
แล้ว ก็ เริ่มสูญเสีย
He felt as if he had died and ascended to Nirvana.
สำนึกหรือความรู้สึก ของร่างกายของ เขา เขารู้สึกราวกับว่าเขาได้ตายไปแล้วแล้วก็ขึ้นไปยังโลกนิพพาน
All his memory of his original purpose
ความทรงจำทั้งหมดของเป้าหมาย แรกเริ่มของเขาก็ถูก
was washed away,
ชะหายไปและ
and the sword
ดาบ
dropped from his hand.
ก็หลุดไปจากมือของเขา
प्रकाश की किरणें बाबा सच्चा पथ दिखलाती हैं। तेरे प्रकाश की किरणें बाबा सच्चा पथ दिखलाती हैं।
Hearing this noise of the sword,
เมื่อได้ยินเสียง ของดาบที่ตกลงไปที่พื้น
the sisters ran to Baba's room.
ซิสเตอร์ก็รีบ วิ่งเข้าไปในห้องของบาบา
They called the security guard and ordered him to take the assassin
พวกเขา เรียกยามรักษา ความปลอดภัยแล้วก็สั่งให้นำมือสังหาร นี้ไปยังห้องประชุมใหญ่
into the main hall. Baba told the guards
บาบาได้บอกกับ ยามรักษาความปลอดภัยว่า
to treat him respectfully and peacefully.
ให้ปฏิบัติตนกับบุคคลนี้ด้วยความเคารพและ
The sisters told the assassin
ความสงบ ซิสเตอร์ก็บอกกับ มือสังหาร
that he had come to God's house.
ว่า ท่านน่ะได้มาในบ้านของพระเจ้า
If he wishes to wash his past sins,
หากเขาปรารถนาที่จะชะล้างบาปใน อดีต ของตนเองเขาก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ณที่
he could do that here. The assassin was deeply touched
นี่ มือสังหารนั้นได้
by this experience,
ประทับใจอย่างลึกล้ำ กับประสบการณ์นี้
and he decided to take a promise
แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะ
in Front of Baba
ทำสัญญาถือสัตย์ปฏิญาณ เบื้องหน้าบาบา
that he will no more commit any physical violence.
ว่า เขาจะไม่ทำบาปหรือ ทำความก้าวร้าวรุนแรงแบบนี้อีกต่อไป
He will never touch his sword again.
เขาจะไม่มีวันแตะดาบของเขา อีก
The next day,
วันถัดมาเมื่อกลุ่มต่อต้าน
when the anti-party heard about this news,
ได้ยินข่าวนี้
they finally decided to give up
ในที่สุด พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะเลิกลาที่จะจู่โจมยักษ์ยา
on attacking the Yagya. This is how our Baba played the role of a Yagya Rakshak.
นี่ คือวิธีการที่ บาบานั้นได้เล่นบทบาทของการ เป็นผู้ปกป้อง
Such was the fortress of this Rudra Yagya.
ยักษ์ยา ป้อมปราการของรูดรายักษ์ย่านี้แข็งแกร่งอย่างยิ่ง
कर तुम मोती चुगते जाना, धारण करना गुण सभी से, सबको गुणी बनाना। इस जग को करेगी पावन, इस जग को करेगी पावन, दृष्टि तुम्हारी उपकारी। शिव पिता ने दी है तुमको श्रीमत कितनी प्यारी, श्रीमत कितनी प्यारी। मीठे बच्चों प्यारे बच्चों, मीठे बच्चों।
ติดตามตอนต่อไป